Test ก่อนส่งนะครับโปรเจกต์ตู้ขายปากกาหยอดเหรียญนะครับตัวนี้ขายปากกา1ชนิดนะครับรับเหรียญตามแบบเหรียญนะครับผมหยอดเหรียญแล้วจ่ายปากกาทันที1แท่งนะครับมีเสียงสัญญาณนะครับ ตัวนี้เครื่องรับเหรียญตัวนี้ผมใส่เป็นแบบเหรียญ5ไว้นะครับก็จะรับแต่เหรียญ5เหรียญอื่นจะไม่รับนะครับเมื่อหยอดเหรียญ5ไปเครื่องก็จะ เหรียญก็จะเข้าตู้ไปก็จะรับเข้าตู้ไปนะครับแล้วก็ทำการจ่ายปากกาออกมา1แท่งนะครับตัวนี้ปากกา1ชนิดไม่ต้องกดเลือกนะครับ หยอดแล้วจ่ายปากกาทันทีนะครับ อันนี้เหรียญบาทเหรียญ2บาทนะครับ ไม่รับนะครับ เหรียญบาท ไม่รับนะครับ เหรียญ10นะครับ มันจะติดนะครับเหรียญ10ต้องกดคานออกแต่เครื่องก็จะไม่ทำงานไม่จ่ายปากกานะครับ ลองเป็นเหรียญ5นะครับ หลังจาก ถ้าหยอดเหรียญ5นะครับซึ่งเป็นตามแบบเหรียญเดียวกับตัวเครื่องรับเหรียญที่เราใส่แบบเหรียญไว้ เครื่องก็จะทำการ เหรียญมันก็จะเข้าตู้ไปนะครับแล้วก็มีเสียงสัญญาณ2ติดเมื่อหยอดเหรียญนะครับหลังจากนั้นกลไกจะทำการหมุนไปหมุนกลับสั่งหมุนไปหมุนกลับของตัวแกนของกลไก servo นะครับแล้วก็มีเสียงสัญญาณ3ติดนะครับกลไกจ่ายปากกาออกมา1แท่งที่ช่องรับปากกาตัวนี้นะครับก็จบการทำงานรอรับเหรียญต่อไปนะครับ หยอดเหรียญจ่ายปากกาหยอดเหรียญจ่ายปากกานะครับ บรรจุปากกาได้16แท่งนะครับตัวนี้ โอเคเทสประมาณนี้นะครับส่งงาน จ่ายปากกาได้ไม่มีติดขัดนะครับเครื่องรับเหรียญรับได้ตามปกตินะครับได้ไปแล้วใส่แบบเหรียญก่อนนะครับผมจะยังไม่ได้ใส่แบบเหรียญไปให้นะครับใส่แบบเหรียญก่อนถ้าเราใส่ เราจะให้มันรับ5บาทเราก็ใส่เหรียญ5เข้าไปนะครับเดี๋ยวผมจะมีคลิปสั้นบอกอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้ใช้งานได้ 100% นะครับจ่ายเหรียญ รับเหรียญได้มีเสียงสัญญาณแล้วก็จ่ายปากกาได้ปกติทุกอย่างนะครับโอเคส่งงานเรียบร้อยนะครับโปรเจกต์ตู้ขายปากกาหยอดเหรียญนะครับ